น้าใจค่ะน้าใจจะมาอเมริกาค่ะ
นะคะนาฬิกาเป็นไงคะ
นี่ค่ะก็เปิดได้นะคะใช้ได้ แจกกลายเลย
เขาเรียกนาฬิกาอะไรคะน้องถูกใจ
นาฬิกาสีแดงค่ะนาฬิกากระได้อะดิ
นาฬิกาคิตตี้เหรอคะ
ชื่อจากที่ตลาดค่ะ
ปิดไฟได้ไหมคะนี่มันปิดไฟได้ไหม
ปิดไฟได้ด้วยค่ะ
ไหนปิดไฟให้ดูหน่อยครับปิดไฟยังไง
ปิดไฟอย่างนี้ค่ะ
อ๋อปิดไฟแล้วมันก็จะหยุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเปิดไฟยังไงคะ
ไฟ นู้นนะคะ
อ๋อเปิดไฟแล้วมันก็จะติดใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ แล้วก็ปิดไฟนั้นค่ะ
อ๋อ เปิดข้างในมันจะมี เลขตัวเลขบอกเวลา
ข้างในมีอะไรคะถูกใจ
มีตัวแรกบอกเวลาค่ะ
อ๋อมีตัวเลขบอกเวลาด้วยนะคะ
กี่โมงแล้วคะ
2 โมงค่ะ
อ๋อไหนเปิดไฟให้ดูใหม่เลยครับเปิดไฟทำไง
จะไฟคำนี้ค่ะ
อ๋อเปิดไฟได้ด้วย
ไม่ผ่านหมดแล้วค่ะ
นี่ถูกใจไปซื้อที่ไหนมาคะเนี่ย
ที่ตลาดค่ะ